ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนการทำ material สนิมนะครับผม เป็นการทำแบบง่ายๆเลยนะครับผมมันแต่มันก็จะมี จุดที่ต้องสังเกตนิดนึงนะครับ โหนดก็มีประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กับงานพวกที่เป็นฉาก ซี จี ได้นะครับผม เป็นซีนนะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวผมจะขอลบ Material ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาทำไปพร้อมๆกันนะครับผม ผมก็ขอลิงก์ Material ก่อนนะครับ อ๋อกด New Control L Link Material โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อันดับแรกก็ ผมจะลบ อ่า base material ตัวนี้ออกไปก่อนครับ ในที่นี้จะใช้เป็น glossy นะครับ สองตัวนะครับ Shift D ลากมันมาเลยนะครับผม แล้วก็ เชื่อมมันด้วย อ่า mix shader นะครับผม ดึงเข้าไป surface แล้วก็ shader หนึ่ง shader สอง นะครับ ตัว glossy ตัวที่สองนี่จะเป็นเนื้อของโลหะนะครับ จะเป็นสีพื้นผิวนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นสีของตัวสนิมนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ color ramp นะครับ เชื่อมมันเข้าไปนะครับผม โอเค ต่อไปเรามาจัดการกับส่วนของ fac นะครับ ผมก็จะ copy color ramp ตัวนี้มานะครับ ดึงเข้า fac เลยนะครับผม แล้วก็ ใช้เป็น noise texture นะครับ สองตัวนะครับ copy มาเลยนะครับ Shift D แล้วก็วางนะครับ โอเค แล้วก็ใช้ color นะครับ ใช้ fac หรือ color ก็ได้นะครับ ดึง fac เข้า noise ตัวแรกนะครับผม แล้วก็ จากนั้นเพิ่ม texture coordinate เข้าไปนะครับผม อันนี้แล้วแต่เราจะใช้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็น object นะครับผม ดึงเข้า noise ตัวที่สองนะครับ ต่อไป เราจะใช้ เดี๋ยวเรามาทำตัว สีมันก่อนดีกว่านะครับผม สีของ สนิมผมจะใช้อยู่สามสีนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะทำเลยนะครับผม พยายามเรียงสีให้มันเป็นสีของสนิมนะครับ อันนี้ผมก็ไปแกะมาจากสีสนิม จากตัว Google เลยนะครับ มันก็จะได้โทนมาประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้เรา เนี่ยครับลายมันเริ่มมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำการ ปรับตัว color ramp ตัวบนนะครับ อันนี้แล้วแต่เราชอบเลยนะครับผมอยากให้สนิมออกมาประมาณไหนนะครับ ส่วนการตั้งค่า noise texture นะครับ detail ให้ปรับไปเยอะๆเลยนะครับ ผมใช้สักสิบนะครับ เพื่อความสมจริงนะครับผม ส่วน noise อ่า scale นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ที่ผมลองเทสดู ประมาณนี้นะครับ มันจะโอเค แล้วก็ เรามาปรับ หาไอ้ตัวนี้อีกทีนะครับ อ่าเริ่มมาแล้วครับ ต่อไปนะครับผม ผมจะดึงอ่า noise ตัวนี้มาเข้า fac ตัวนี้นะครับ จะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ มันเป็นการกำหนดว่าเราจะให้ สีของตัวสีสนิมของเรานะครับ มันมีรูปแบบไหนนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ให้มันเป็น รูปแบบตาม noise texture ที่เราทำไว้นะครับ เราก็ดึงเข้าเลยนะครับ ในที่นี้ใช้เป็น fac นะครับผม ดึงเข้า fac ของ color ramp ตัวนี้นะครับ มันก็ จะเป็นสีตามตัว noise texture ที่เราทำไว้นะครับ ตรงนี้เราก็มาปรับตามใจชอบเลยนะครับผม ตัวข้างบนผมจะเพิ่ม roughness ให้มันเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าสนิมมันจะต้องออกด้านๆนะครับ ส่วนผิวโลหะผมจะ ให้มันเงานิดนึงนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ โอเค ตอนนี้สีก็ใกล้จะโอเคแล้วครับ สีใกล้จะโอเคแล้วครับ โอเค ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ต่อไป เราจะมาเพิ่ม ความนูนให้มันนะครับ โดยการใช้ตัว displacement ตรงนี้นะครับ ให้เราเพิ่ม แมทเข้ามานะครับผม แมท ตัวนี้เลือกใช้เป็น multiply นะครับผม แล้วก็ ใช้ color ramp ตัวข้างบนนี้ครับ ดึงเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ดึงเข้าไปที่ displacement เลยนะครับ ในที่นี้ผมใช้ประมาณจุดสองแล้วกันนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ คือตัว color ramp ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวกำหนด ทิศทางระหว่างตัวเหล็ก เหล็กโลหะของเรานะครับ กับตัวสนิมนะครับ ใครอยากได้สเกล มากหรือน้อยก็มาปรับตรงนี้เลยนะครับ ปรับสองตัวนี้นะครับ สเกล แล้วก็มาปรับตัว Color Ramp นะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างละเอียดหน่อยนะครับ พยายามปรับ ให้มันพอดีพอดีนะครับ Roughness ตรงนี้ ลองปรับดูกันนะผม มัน พวกนี้มันตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะ ไกด์ไลน์ให้เฉยๆนะครับ ผมว่าสนิม หลักๆมันจะมีประมาณนี้นะครับ เราจะปรับสีโลหะให้มันมืดๆหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความสมจริงนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ การทำ material ของตัวสนิมนะครับผม ลอง ลองปรับตัว Color Ramp ดูนะครับ ใครอยากให้มันนูนมากหรือน้อยก็มาปรับตรงนี้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการทำ material สนิมนะครับ ถ้าเราเลือก texture coordinate นะครับ เป็น object นะครับ object ไหนที่มันละเอียดเกินไปแล้วก็ปรับลดได้เลยนะครับ ตามสเกลนะครับ วิธีแยก material ออกนะครับ ให้เราเลือก Object ก่อนนะครับผม จากนั้นให้เรา ให้เลือกตรงนี้นะครับ New Material ที่เป็นกระดาษสองแผ่นนะครับ จากนั้น กดไปครับ มันก็จะเป็น Material ตัวเลขใหม่แล้วนะครับ ทีนี้พอเราแก้ไขนะครับ มันก็ ตัวเก่าที่เรา Copy มามันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะเปลี่ยนเฉพาะตัวที่เรา Copy มาทีหลังนะครับ อันนี้ใช้กรณีที่สเกลมันไม่เท่ากันนะครับ นะครับ สังเกตว่าตัวนี้ สาม ตัวนี้ สี่ ตัวนี้เป็น material เดียวกันนะครับ พอเราแก้มันเนี่ย มันจะเปลี่ยนทุกตัวนะครับ วิธีก็คือเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ คือ copy เลือก object ก่อนนะครับ จากนั้นกด copy นะครับ โอเค ทีนี้ก็แก้ได้ตามสบายเลยครับ มันก็จะไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำ material สนิมนะครับ เอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับ โหนดก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการทำ material สนิมนะครับผม สวัสดีครับ